สคริปต์รีวิววิดีโอ สองพันยี่สิบห้า Jeep Wrangler Rubicon แปลงเป็นภาษาไทย แปดร้อย คำไม่มีหัวข้อ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถออฟโรดระดับตำนานที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบกับ Jeep Wrangler Rubicon รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่กลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น และสมรรถนะการลุยที่เหนือชั้นโดยภายนอกของ Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกของ Jeep อย่างชัดเจนด้วยกระจังหน้า เจ็ด ช่องแนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์พร้อมไฟหน้าแบบเลดทรงกลมที่ปรับปรุงให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นกันชนหน้าทรงแข็งแรงพร้อมหูลากและช่องรับลมแบบใหม่ที่เพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อน มีฝากระโปรงหน้าทรง Power Dome ที่เสริมภาพลักษณ์ความบึกบึนล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วแบบ beadlock พร้อมยาง All Terrain ขนาดใหญ่ที่รองรับการขับขี่ทุกสภาพถนน รวมถึงหลังคา Freedom Top แบบถอดได้ให้ความอิสระในการเปิดรับธรรมชาติ ส่วนด้านหลังยังคงติดตั้งยางอะไหล่และไฟท้ายเลดที่ทันสมัยการออกแบบทั้งหมดนี้ยังคงความเป็น Wrangler อย่างเต็มเปี่ยมแต่ได้รับการปรับให้ดูทันสมัย แข็งแกร่งและพร้อมลุยมากขึ้น เมื่อเข้ามาด้านใน Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า จะพบกับความผสมผสานระหว่างความทนทานและความหรูหราสไตล์อเมริกัน เริ่มจากหน้าจอสัมผัส Uconnect ห้า ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่แสดงผลได้อย่างคมชัดและรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก Alpine แบบพรีเมียมพร้อมลำโพงคุณภาพสูง เก้า ตัวสร้างประสบการณ์ความบันเทิงที่ยอดเยี่ยม พวงมาลัยหุ้มหนังทรงหนาจับกระชับมือ พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันแผงคอนโซลกลางเน้นดีไซน์เรียบง่ายแต่ใช้งานง่าย เบาะนั่งแบบหนังแท้ที่รองรับสรีระได้ดี ปรับไฟฟ้าได้ทั้งด้านคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า และยังมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา เบาะหลังสามารถพับแยกได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ทำให้ห้องโดยสารของ Wrangler Rubicon ไม่ได้แค่ลุยได้แต่ยังสะดวกสบายสำหรับการเดินทางไกลอีกด้วย ด้านสมรรถนะ Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สี่ สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Rock Trac ที่เป็นจุดเด่นเฉพาะของรุ่น Rubicon ซึ่งสามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นโคลนหินหรือทรายและยังมีระบบบล็อกดิฟเฟอเรนเชียลหน้าหลัง ระบบตัดการหมุนของล้อและระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันที่ช่วยให้การลุยออฟโรดมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีช่วงล่างแบบ Heavy Duty ที่เสริมความแข็งแกร่งและระบบกันสะเทือนที่รองรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ทำให้ Wrangler Rubicon เป็นรถที่พร้อมเผชิญทุกเส้นทางอย่างแท้จริง ในเรื่องของความปลอดภัย Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า ก็มาพร้อมระบบที่ครบครันเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบตรวจจับวัตถุในจุดอับสายตา กล้องมองรอบคันและถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงโครงสร้างตัวถังแบบ High Strength Steel ที่ให้ความแข็งแกร่งและดูดซับแรงกระแทกได้ดี ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยยกระดับความมั่นใจในการขับขี่ทั้งบนถนนและนอกเส้นทาง จุดเด่นที่ทำให้ Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจากคู่แข่งคือความเป็นรถออฟโรดแท้จากโรงงานที่ไม่ต้องแต่งเพิ่ม พร้อมอุปกรณ์ลุยที่ครบถ้วนเช่นระบบ สี่คูณสี่ ระดับสูงล็อกดิฟหน้าหลังทรงตัวเยี่ยมแม้บนพื้นผิวสุดโหด ระบบช่วงล่างที่รองรับการใช้งานแบบ extreme และดีไซน์ที่สามารถเปิดหลังคาถอดประตูและพับกระจกหน้าได้อย่างอิสระนอกจากนี้ยังสามารถปรับแต่งได้ตามความชอบส่วนตัว ทั้งในเรื่องของอุปกรณ์เสริมภายนอก สีสันและภายในทำให้เป็นรถที่ตอบโจทย์สายแอดเวนเจอร์ได้อย่างครบถ้วน ในด้านราคา Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า มีราคาเริ่มต้นประมาณ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสมรรถนะและความสามารถที่ครบเครื่องของรถคันนี้ แม้ราคาจะสูงเมื่อเทียบกับรถทั่วไป แต่สำหรับผู้ที่มองหารถสายลุยแท้ๆที่ไม่ต้องปรับแต่งเพิ่มนี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุด สรุปแล้ว Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า เป็นรถออฟโรดระดับพรีเมียมที่ผสมผสานดีไซน์คลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ สมรรถนะการลุยที่เหนือชั้นความปลอดภัยที่ไว้ใจได้ และความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมือง และการเดินทางผจญภัยในเส้นทางที่ยากลำบาก สำหรับใครที่กำลังมองหารถออฟโรดตัวจริงที่ให้ทั้งภาพลักษณ์ดุดัน และความสามารถลุยสุดขั้ว Wrangler Rubicon คือคำตอบของคุณแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Channel Name Thailand ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ